Don't give a damn about my problems now. I'ma run away, run away. I can run till the sun goes down. I'ma run away, run away, way, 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 way. I'm so tired, I can't think straight. Think I'm losing some brain cells. And I just want you to know, just want you to know that I'm done. Why should I be spending time doing things I don't want to? And I just want you to know I ain't gonna change for you. I'll be watching my phone ring, won't even hesitate to ignore you. And I'm going loco, I'll go, go right out of here. Don't give a damn about my problems now. I'ma run away, run away. I can run till the sun goes down. I'ma run away, run away. No one's gonna pull me down. I will never hit the ground. Call me Barry Allen. Go ahead and chase me. I'll be watching my phone ring. Won't even hesitate to ignore you. And I'm going loco. I'll go, go right out of here. Don't give a damn about my problems now. I'ma run away, run away. I can run till the sun goes down. I'ma run away, run away. Don't give a damn about my problems now. I'ma run away, run away. I Run till the sun goes down. I'ma run away, run away. Don't give a damn about my problems now. I'ma run away, run away. I could run till the sun goes down. I'ma run away, run away.
แกคงเจอแบบ พ่อแม่ไม่สั่งสอน
ไม่หรอกค่ะเบนเพราะว่า
ไม่จะออกไปสักทีนะ
ไปวางที่เดิมเลยไปวางที่เดิม ไปเรื่องไงแล้วเขาแล้วเขาไปไหนอ่ะ
มันมันอยู่ตรงไหนแล้วเธอ
อยู่ตรงนี้นะแต่เราไม่รู้นะ แต่เราเห็นก่อนแล้ว
อร่อยนะ
อร่อยมาก ชี้หน้าเลยนะคะ ไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
คาดตาด้วย
ฉันไม่รู้
ไม่รู้เดี๋ยวผมก็มา
นี่ โอเค
เดี๋ยวมาถึง
เมื่อก่อนนะ
ไป
อะไรแบบนี้
กระต่าย
เก่งมากคำต่อไปเร็ว
แล้วเราต้อง reset
อันนี้อะไร
กิน กระต่ายกิน
ๆเก่งมาก
อ๋อ ต้องตอบเป็นตับ
อ่ะลิงลิงชอบกิน
พี่กรณ์
กระต่ายกิน
กล้วยกินกล้วย อ้าวพูดพูด
เอาเขาตอบ
กระต่ายลิงกินกล้วย
กระต่ายลิงกินกล้วย
ไม่แล้วต้อง
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเธอนี่นี่นี่คน
ไม่มีลิง
เอาพี่แพ้ตอบ
หัว หัวท้ายแล้วอะไรตรงตรงอะไรตรงอะไร
กลางกลางพัก
เอาเอาทั้งหมดเลย
กิน
กิน
กล้วย
เอออะไรอะไร
กลาง
เออ
แล้วแล้วกูต้องตอบคนเดียวเหรอ
จบแล้ว เออเวลาเราไปทะเลมันมันมันจะมีแผ่นดินที่อยู่ที่ที่
เกาะเกาะ กระต่ายกิน กล้วยกลางเกาะ
สามสิบวิคริสต์มาสมีอะไร
กวาง
เออ
กระต่ายกินกล้วยกลางเกาะกลาง
วาย
เออเก่งมาก เอาไปอันนี้นี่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 ฉันฉันจะประโยค
กระโดด กระต่ายกินกล้วยกลางเกาะกวางกระโดด
เออ
ไอ้เหี้ยเก่ง
เก็บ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 กระต่ายกินกล้วยกวางกระโดด
โอ้ย
ผมต้องดูใช่ไหม
ไม่ต้องดู
ไม่ต้อง ตอบไปเขาตอบ
ไป
ใช้เขียน
ปากกาดินสอ
โอเคดินสอถูก
อันนี้
โทรศัพท์มานี่
เก่งนะแต่ผิด
อะไรอ่ะ
เป่าเป่าเด็กอะที่
ลูกโป่ง
เออเป่าเด็กเป่าเด็ก
กูต้องให้ไหนวะ
เราเราอาศัยอยู่ที่
บ้าน เออ
ยี่ไม่เป็นระบบเลยพวกมึงอ่ะ
จะเหยียบตีนกูแล้ว
อ่านบนเครื่องบิน
หนังสืออ่านที่อื่นได้ปะ
นาฬิกา
เออลาบูบูอ่ะไม่ใช่ได้
ตุ๊กตา
เฮ้ยจับพูดได้ผลเยอะนะ
โอ้เราเล่นอะไรโตโตตักสิทธิ์โตตักสิทธิ์
เปียโน
เออ
เก่งมาก
กูควรเหยียบตีนกูที่ไหน
ที่ใส่
แว่นตา
เก่งมากแป๊ะแป๊ะช้างกูเกือบตอบแต่รถ
ซองซอง
กระจก
โอ้
นี่อะไรอะไรผ้าอะไร
หมดเวลายัง
มันมันใช่
มันมัน
เออถูกแล้ว
กินตอนเช้า
น้ำน้ำ
ไม่ใช่
น้ำดื่มกาแฟ
โอเคเก่งมาก
บืน
หมดเวลา
สิบสาม
สิบสามค
ใบเขียวเขียวใบเขียวเขียว
กินกันทุกวันเยอะแยะเลย
ใบตองใบเตย
ใช่กินกินเป็นอาหารในจานเนี่ยเอามา
ผักชี
ผัก
ผักคะน้า
อ่าถูกต้องผักผัก
อ้าว
เอาผัก
ำคำเดียว
เอาแล้วพี่กรณ์ไปไหน
อ่ะนี่อะไร
แว่น
แว่นอะไร
แว่นตา
โอเค
เออ
เลิศเนาะใส่พอดี
ยากอ่ะ
ไม่ยาก
เครดิต การ์ด ภาษาไทย เครดิตเหรอ การ์ด
การภาษาไทยแปลว่า แปลว่าอะไรภาษาไทยอ่ะ
บัตรเก่งมาก
แค่นั้น
แค่นั้นมันยากที่ไหนวะ
ชักกระเยอะใช้อะไรใช้อะไร
เชือก
เก่งมาก
ง่ายจังแต่เป็นกูทายไม่ถูก
นี่เสื้อ
เออ
เขียนเขียนเขียน
กระดาษจด
อีกอีกเขียนเขียนอุปกรณ์ที่ใช้เขียน
ปากกา
เก่งมาก
ซองซองซอง
กระจก
เก่งเกินคุณพี่
แบบฝนตกใช้อะไร
ล้มใช่อย่างนี้
ปากกาแล้วอะไร
ปากดินสอ
เออ
เจ็ดวิหกห้าสี่จานกับ
สามสอง
ที่หัวฟ้าก
ลางคืนดาวเทียมดาว
เก่งเก่งมาก
เวลา
เอ้ยยังได้ดาว
ได้ดาวได้ดาว
แล้วกูถามคำเดียวนะว่า
ไม่พูดไม่พูดไม่พูด
อีมันได้กี่ค
นี่ต้องนี่แต่อะไร
มันนับยังไงอ่ะ
กินอะไรวะไม่อะไร
เริ่มยา
เธอเธอจะเปิดให้เห็นคำแล้วก็
อ่ะไป เริ่ม
ทิ้ง
ำขว้าง
ทิ้งใน
ขยะ
ไม่ไม่
เออยังไม่
ไม่ยังไม่ถูกยังไม่ถูก
อะไรล่ะมีคำข้างหน้าขยะ
เศษขยะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เนี่ยอะไรเนี่ย
ถุงขยะ ถังขยะถังขยะ
ยากไม่ไหว
ทำไม่ขึ้นน่ะ
กดถูก
โอ้กว่าจะมา
ไม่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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราให้เรา
เอาเอา
เรา
มีหลายรอบ
เราใช้ในทีมงาน
คอมพิวเตอร์
อ่า
เธอจะดูคำเธอมองหน้าเพื่อนทำไม
หมา
เป็นกูเป็นเป็นกูก็ทายวะ
อ้วนอ้วน
อ้วนช้าง
เดี๋ยวคนให้สิบวินะสิบวิไป
ใช้เขียนใช้เขียน
ไม่ทำให้ดูแล้วปากกา
ใส่อะไรใส่อะไร
ใส่หมวก
เออ
ไป
ช้างที่ไหนวะพี่
พิมพ์พิมพ์อะไร พิมพ์ดีดคือคีย์เลขคีย์บอร์ด
อ่า
เก่งมากเอาชนกันแล้วหนึ่งชนกันแล้ว
ก็นึกเสียงช้างไม่ออก
อยู่เรา
บ้าน
คำเดิม
ง่ายอ่ะ
เธอไว้แล้วต้องเตรียมไว้แล้ว
เสื้อ
โอ้ยง่ายไป
คำเดิม
เราขับ
รถ
ง่ายง่ายเกินนะ
มันวนไง
มันวนมันวน
อ่ะอันนี้ยากแล้ว
เปิด
ประตู
หาของกินในอะไร
ตู้เย็น
เออ
มึงมึงก็ไม่ว่า เราล้างอะไร
ยากเสือกไปอยู่ทีวี
ชื่อชื่อ
เอ้า
อีกไหมอีกอีกสิบวิสิบวิ
ชื่อเธอ
ยีราฟ
เออ
พอดี
แปดเจ็ด
อะไรตกอะเปียกเปียกอะไรตก
ห้าสี่สาม
หกหกหกนะ
หนึ่งศูนย์หมดเวลา
เออ
กูขนาดไปตั้งหลายคนยังได้แค่สิบสามข้อเอง
เอ้า
เดิม
มันจำกัดด้วยเวลา
มันจำกัดด้วยเวลา
มึงมันมีหลายคนแต่ไม่ได้ใบพร้อมกันไง
ไม่มันมีหลายคนแต่มัน
พอเราพอเราเสร็จแล้วกุมมือกันมาอย่าเพิ่งว่าเราไม่รู้
นี่มึงมึงต้องสงสารกูพอสองคนบังคับให้กูตอบใช่ป่ะพี่นักตอบไปเลยตอบไปเลยเฮียเลยกูไม่มีในหัวตอบไปก่อนตอบไปก่อน
มันให้กูตอบกูแผล
เราไม่กล้ายอมเราไม่รู้
คืออีเพลงอีอีคู่คู่เฮียอะไรของมึงอะกูเลยตอบไปเลยกูคู่แท้คู่แท้
ใจสมใจ
ของของอิงคือเพลงอะไรนะ
ใจ
ใจสมใจ
ไม่ใช่อิง
ไม่ใช่
เราไม่ใช่อิงอะ
โจโจ
โจ
อ๋อ
โจ้ไหน
โจโนโว